สวัสดีครับ ผมอาจารย์เดชคฤทธิ์ สุขวัฒนโชติ อาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ มานำเสนอผลงานนวัตกรรม ประเภทสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การพัฒนาบทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วย Google Classroom ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 1 สาขางานไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ในรายวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาบทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วย Google Classroom 2. เพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของผู้เรียนในรายวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ และ 3. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ กรอบแนวคิด พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 หมวดที่ 4 แนวการจัดการศึกษา มาตรา 24 การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สอนสามารถจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียน และอำนวยความสะดวกเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และมีความรอบรู้ รวมทั้งสามารถใช้การวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ทั้งนี้ผู้สอนและผู้เรียนอาจเรียนรู้ไปพร้อมกันจากสื่อการเรียนการสอนและแหล่งวิทยาการประเภทต่างๆ มาตรา 66 ผู้เรียนมีสิทธิได้รับการพัฒนาขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในโอกาสแรกที่ทำได้ เพื่อให้มีความรู้และทักษะเพียงพอที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต กรอบแนวคิดด้านผู้เรียน ผู้เรียนในปัจจุบันเติบโตมาพร้อมกับคำว่าเทคโนโลยี จึงถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการใช้เทคโนโลยีจึงเป็นหนทางในการนำโลกภายนอกเข้ามาไว้ในชั้นเรียน ก่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างตื่นตัวตลอดเวลาไม่เบื่อหน่าย ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมตามสภาพจริง เพราะใช้สื่อการเรียนการสอนสำเร็จรูปต่างๆ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ในปัจจุบันเทคโนโลยีไม่ได้จำกัดเฉพาะในเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการก้าวเข้าสู่ระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบไร้สายที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่ เช่น ต้องเรียนในห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ หรือศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเองเท่านั้น แต่ผู้เรียนสามารถเรียนได้ในขณะอยู่ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งระหว่างการเดินทางไปยังโรงเรียน หรือสถานที่ใดก็ตาม กลุ่มประชากรเป็น นักเรียนระดับชั้น ปวช 1 สาขางานไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์จำนวน 17 คน กลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนระดับชั้น ปวช 1 สาขางานไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์จำนวน 5 คน ซึ่งได้มาจากวิธีการจับฉลาก ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตการใช้นวัตกรรมนะครับ ให้เราเข้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ www.google.com ครับ จากนั้นนะครับก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมลของเราลงไปนะครับ จากนั้นก็ป้อนรหัสผ่านได้เลยครับ กดปุ่มถัดไปครับ ไปที่แอป Classroom ครับ เลือกชั้นเรียนที่เราได้สร้างไว้ กดปุ่มงานของชั้นเรียนนะครับ แล้วก็กดปุ่มสร้างนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเนื้อหาได้เลยครับ เราสามารถสั่งงานนักเรียนได้โดยการคลิกปุ่มสร้างนะครับ แล้วก็ไปที่งานนะครับ แล้วนักเรียนก็จะสามารถเข้าไปทำและก็ส่งงานมาส่งครูได้นะครับ สามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลผู้เรียน กลุ่มตัวอย่างที่ได้ทดลองใช้นวัตกรรมสื่อการเรียนการสอน พบว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับเฉลี่ย 4.9 หรือคิดเป็นร้อยละ 98 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ
เป็น
50 นวัตกรรมที่ทำให้ผู้เรียนได้ใช้สมาร์ทโฟนที่เป็นประโยชน์ ช่วยทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น การพัฒนาต่อยอดเพิ่มกิจกรรมใหม่ๆ ลงใน Google Classroom ตามสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับผู้เรียน